ตื่นมาก็ร้อนร้อน ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน สบายดีผู้อยู่ต่างประเทศ สวัสดีจ้าพี่น้องทางฝั่งไทย ช่วงเวลานี้พี่น้องส้มคลิปกับส้มคลิป ตามเพื่อนตามบ้านเนาะเฮ็ดหยังแหน่ ประจำมือประจำวันเนาะวิถีชีวิต แล้วก็สิมีความเป็นอยู่ การพัฒนาในเฮือนในซานในบ้านในเมืองนี่ล่ะเนาะสลับผลัดเปลี่ยนกันไปพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ ก็ถือว่าพักเป็นช่วงกะแม่นเนาะเพราะว่า ตอนเทศกาล เทศกาลท่องเที่ยวหรือว่าอิหยังก็เฮาก็ จะมีการ ใช้จ่ายเงินแหน่ <coughs> บ่ว่าสิเป็นทางใดเนาะทางใดก็ดี แต่ว่าผู้อยู่ต่างประเทศก็เพิ่นมีโอกาสหาเงินหาคำหลายกว่าเฮาเพิ่นค่ะ คันเฮาไปนำเสนอบ่อนใดที่ว่าขาดว่าแคลนเพิ่นก็ตอบสนอง ช่วยเหลือพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ <coughs> นับตั้งแต่เดือนสี่มา เดือนสี่เดือนห้า สุขภาพป้าเม้านี่ พ่อพ่อเขาเอิ้นว่าอิหยัง พ่อกระเทินอ่อนๆแอดๆนั่นน่ะ สามสามมือดีสี่มือเปลี่ยนเพราะย้อนหยังย้อนอากาศมันร้อน สองมางานเรื่อยละอันสุขภาพป้าเม้านี่ คันพักผ่อนบ่เพียงพอแล้วก็จะเกิดอาการไอ อาการไอตามมาเนาะ แต่ว่าเรื่องปวดหัว ปวดหัวคือแต่ก่อนน่ะเศร้าแล้วเนาะแต่ว่าอาการไอนี่ มันยังบ่หายขาดเวลาเราไป หิวนอนแหละ มันก็สิขึ้นอีกอันนี้เว้าถึงอาการป้าเม้าเนาะ <laughs> คลิปนี้จะนำเสนอเด้อนำเสนอยังก็ถึง นำเสนอถึง ความพัฒนาอีกพัฒนาใน ใน ครอบครัวเนาะในเฮือนป้าเม้านี่ล่ะแล้วก็เว้าถึงบุญนะบุญนี่ทุกมื้อทุกวันพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดท่านใดสนใจอยากจะร่วมเนาะอยากจะร่วมทำบุญ ก็ยินดีต้อนรับ เนาะ เฮ็ดบุญแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเฮ็ดเรื่อยๆเนาะแต่ว่าเป็นของคุณแม่คุณแม่เพิ่นมาประเทศไทยตอนนี้เนาะ มี เอฟ ซี หรือว่าเอื้อย มานี่ มานี่หรือมานี่ลีหรืออีหยังนี่ล่ะ <laughs> อยู่มุกดาหารนี่เนาะถ้าถ้าถ้าจำผิดก็ ขออภัยเด้อเนาะ คิดถึงเอื้อยละไม้ว่าช่วงนี้เนาะก็ขออภัยเด้อเด้อขอโทษเด้อขอขอขอกล่าวถึง อ่าส่วนตัวจักหน่อย <coughs> เอื้อยละไม้เพิ่น เอาน้องสาวแล้วก็น้องเคยไปเที่ยวตอนนี้เนาะก็ถือว่า เที่ยวเขาเอิ้นอีหยัง ไปท่องเที่ยวแล้วก็ เอาเอาเอาคุณครู เอาครูน้องเพิ่นเป็นครูเนาะเอาครู เอาคุณครูไปเที่ยวกับ กับสามีเพิ่น และเอื้อยกำลังไปเที่ยวเนาะช่วงช่วงตกมาแน่ เดือนนี้หั้นนะแต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องทำบุญทำหยังนี่เพิ่นงดไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้พาน้องไป เที่ยวให้มัน แบบว่าให้ happy happy ไปเลยนะบ่ต้องเรื่องตัวนี้นะขอ ขอเบรกไว้ก่อนเอื้อยว่าเอื้อยเว้าตั้งแต่ ตั้งแต่ล่วงหน้าละล่ะเนาะเพิ่นเว้าเอาไว้ตั้งโดนแล้วแต่เล็กๆน้อยๆนี่ แต่ว่าเล็กๆน้อยๆนี่ถ้าช่วงใดที่ว่าเอื้อยเพิ่น บ่บ่มี บ่มีภาระหรือว่าบ่มีธุระอิหยังเพิ่นก็ซอยหั้นนะแต่ว่าช่วงนี้เนาะเพราะว่า เอฟ ซี ถามมาเนาะว่าคิดฮอดเอื้อยละม้ายป้าเม้าก็เลยตอบเนาะว่าช่วงนี้นะเอื้อยละม้ายเพิ่นพาน้องสาวน้องเคยเพิ่น เที่ยวเนาะอยู่ต่างประเทศพุ่นล่ะเนาะอยู่เยอรมันพุ่นเพราะว่าเอื้อยเอื้อยเพิ่นเคยบอกไว้แล้วแต่ว่าป้าเม้าบ่ได้แจ้งเนาะ <laughs> คนดังเนาะคนดังอะมีคนคิดฮอดเด้อเอื้อยละม้ายเนาะคนดัง ดังอยู่ อืม ดังจังได้ดังในการทำบุญเนี่ยล่ะเนาะสองปีสามปีเนาะเอื้อยเพิ่นซอยมาสามปี ตั้งแต่เริ่มมาฮู้จักแล้วก็เพิ่นก็ซอยมาตลอดนั่นเด้เวลาเพิ่นเงียบไปแล้ว เอฟ ซี ก็คิดฮอดคิดถึงเด้อเอื้อยเด้อเอื้อยละม้ายเนาะ เอื้อยละม้ายเอื้อยอำพรจะคู่กันตลอดเนาะเวลาทำบุญ <coughs> ป้าเม้าจะว่า เมื่อ แจ้งบุญคือจังใดเนาะทั้งบ้านนาบ่อมีหลวงพ่อเพิ่น เสียชีวิตเนาะเว้าภาษาบ้านๆซะพี่น้องเอ้ยสิเว้าภาษา สิเว้าภาษาผู้ดีก็เว้าบ่เป็น <laughs> โอ้ยป้าเม้าก็ได้ หลวงพ่อมื้อนี้ก็ สิเตรียมอาหารการกินป้าเม้านี่บ่ได้ไปป้าเม้าสิฝากไป จักสิฝากนำไผเนาะติดตามชมตามคลิป ป้าเม้าสิเฮ็ดกับข้าวแล้วก็เสาหลังก็เฮ็ดกับข้าวคือกันแล้วก็สิฝากไปเพราะว่าเบิดบ้านเฮานี่สิไปสังฆทานอยู่บ้านนาบ่อ ผู้ละจะสังฆทานไปทำบุญไปเรื่อยๆสลับกันเด้พี่น้อง หลายหมู่บ้านนะหลายหมู่บ้านเบิดเขตเฮานี่ล่ะ แล้วก็สลับกันอยู่บ้านนาบ่อพี่น้องบ้านนาบ่อก็คือบ้านแม่น้องดีๆนั่นล่ะ บ้านบ้านติดกันกับบ้านนาโมงแต่อยู่ทางทิศตะเวนออกเนาะป้าเม้าก็เคยไปอยู่เคยถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆอยู่เนาะ แล้วก็มื้อนี้น่ะสิไปสังฆทานเนาะงาน งานศพของเพิ่นนั่นแหละของหลวงพ่อเนาะอยู่วัดบ้านนาบ่อ เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ คันผู้ใดมีข้าวสารอาหารแห้งมีหยังอิหยังเพิ่นก็แผ่พายใหญ่กว้างเพราะว่า หลวงพ่อนี่เพิ่นก็จะไว้หลายวันแน่เนาะ จักแต่ว่าจักวันใดแล้วยังบ่ฮู้เนาะฮู้แต่ว่า เพิ่นหากะเสียหวัง วังสองสามวันผ่านมานี่แหละพี่น้องวังสองสามวันผ่านมา อ่าคลิปนี้เนาะป้าเม้าจะพาเบิ่ง หลังจากที่พาเบิ่งพาพาส้มแล้วล่ะก็มันก็บ่มีหยังหลายดอกแนวป้าเม้าจะให้ส้มป้าเม้าจะเตรียมเฮ็ดกับข้าว <laughs> ก็คือแจ้ง แจ้งเรื่อง แจ้งเรื่องบุญกับผ่านไปแล้วเนาะ เรื่องบุญผ่านไปแล้ว ก็เรื่องที่ เอฟ ซี ถาม หรือว่าบ่แม่นถามเนาะก็คิดฮอดเวลาไม้เด้ว่าซั่นเนาะป้าเม้าก็ได้ตอบไปแล้วเด้อเนาะที่เอื้อยเพิ่นเงียบนี่ก็เพิ่นยังพาน้องเพิ่นเที่ยวเนาะ พาน้องสาวเพิ่นเที่ยวน้องสาวหลาเพิ่นแล้วก็น้องเคยเนาะ พาเที่ยวอยู่ต่างประเทศพุ่นละอยู่เยอรมันพุ่น บัดนี้ล่ะก็ อันที่ผู้ใหญ่เพิ่นเงียบไปก็คือเพิ่นเรื่องส่วนตัวเพิ่นเนาะเพิ่นเพิ่นบอกป้าเม้าละละแต่ป้าเม้าบ่ได้แจ้งให้พี่น้องได้ ได้ฮู้นำกันหั้นนะเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณ แทนเอื้อยละไม้แล้วก็ ที่ว่าคิดฮอดคิดถึงเพิ่นแล้วก็ทั้งป้าเม้าผู้เป็นสะพานบุญ <laughs> ก็เว้าแทนแทนเอื้อยเนาะก็ขอโทษเด้อเอื้อยละไม้เนาะก็ ป้าเม้าก็ได้แจ้งไปเนาะ ได้แจ้งไปได้แจ้งไปแล้วเนาะเกี่ยวกับเอื้อย กับบัดนี้กับป้าเม้าจะพาไปเบิ่งทั้ง แต่แต่ที่จริงนี่เรื่องของป้าเม้านี่เรื่องนี้ป้าเม้าบ่ทันคิด บ่ทันคิดแต่ว่า ไปแล้วป้าเม้าสิเว้าให้ฟังดอกเนาะป้าเม้าสิพาไปเบิ่งก่อนเสาเสาพี่น้องเสา ไปเบิ่งกันเสามาส่งแล้วเมื่อวานนี่เนาะเว้าเรื่องเถอะเว้าถึงถึงเรื่องพัฒนา นี่ ตอนนี้ป้าเม้าต้มหนังไว้หั่นนะก็สิ ใส่เวลามาถ่ายคลิปมาเว้ามาจาสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ทำข่าวทำข้าวเนาะ เป็นตัวแทน เอื้อยละไม้เนาะพอเป็นสะพานบุญให้เอื้อยตลอดมาเฮาก็แจ้งไปแล้วเด้อเนาะ เรื่อง เอื้อยละไม้แล้วบัดนี้ก็ เรื่อง เสาพี่น้องเสานี่เสาเสานี่มีเสาเดียว เสาเดียวเนาะหนึ่งเสา เอามาส่งแรงว่านนี่ อ่าแล้วเหียบห้อยเนาะ เสานี่สิเอามาเฮ็ดหยังว่าซั่น เฮ็ดหยังมันสิเป็นรูปห่างแบบใดติดตามชมเนาะเพราะว่าจะเอามาต่อเติมเฮือนนี่ต่อเติมจุดนี้ ต่อเติมจุดนี้เนาะเพราะว่าจะเฮ็ดเฮือนครัว เฮือนครัวถาวรเนาะเพราะป้าเม้าบ่ทันมีเฮือนครัวใด เฮือนครัวบ่ทันมีเนาะรูปหันรูปนี่อยู่ อันนี้เป็น เป็นเฮือนครัวฉุกเฉิน คัดคันแม่นบ่มีก็ใส่แบบนี้เลยหันนะ คันแม่นเฮามีก็ เฮ็ดใหม่หันนะ แต่นี่ก็เพื่อสิเขา เขาเรื่องเขาเล่าวก็ผู้ละเนาะผัด ผัดเฮ็ดผู้ละเนาะจังสิได้เว้าเรื่องเล่าวต่อไป อันนี้เป็นบ่อน เมียนรถไถป้าเม้าอันเครื่องมือทำมาหากินป้าเม้าเนาะ แล้วก็ไว้ตากผ้าเนาะสำหรับห้องนี้หั้นนะ ระเบียงนี่เป็นความเป็นความคิดป้าเม้าแบบ อยู่อยู่แต่ทางในหลายมันบ่เป็นแต่อยู่ บางบางเทื่อพี่น้องปองปายมากะทางในเฮาเป็นหม่องทำงานเฮาก็แม่น ยิบผ้ายิบแพรเนาะแล้วมันก็บ่เป็นตาหนังหั้นนะก็เลยมีความคิดเห็นระเบียงทางนอกออกมาไว้นั่งแบบ แบบบ้านนอกบ้านนอกเฮาแบบโบราณหั้นเด้เนาะ ไผมากก็สามารถนั่งได้เนาะลูกหลานมา นั่งเซาห่ม มาพักมาเซาก็สามารถนั่งได้แบบบ่บ่บ่ต้อง บ่ต้องเกรงใจหั้นนะแต่ว่าข้างในนี่บ่เขาบ่อยากกล้านั่งเนาะเพราะว่าบ่อนเฮาทำงาน เนาะบ่อนเฮาบ่อยากให้ไผวนหั้นนะ เนาะ แล้วก็เลยเฮ็ดมาแบบนี้หั้นนะแต่ว่าเฮือนครัวนี่บ่ทันมี เฮือนครัวนี่บ่ทันมีก็เลยสั่งเสามาเพิ่ม แล้วก็เสาก็มาเรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากที่ ป้าเม้าเว้าจบนี่ก็ สิมาอันอ้อมขี้เหล็กได้ นะอ้อมขี้เหล็กเตรียม มันสิบ่ทันบ้านทันเมือง <laughs> อ่ะมาเหียบห้อยเนาะคลิปนี้พาเบิ่งพาส้มทานิก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าเม้าได้ทำคลิปอีกต่อไปเนาะขออวยชัยให้พร เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ใหญ่ทุกท่านทุกคนเนาะที่สนับสนุนทางช่องป้าเม้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินคำ เนาะทั้งผู้ที่เขาเบิ่งเขาส้มพร้อมเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี